รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทะเลเนี่ยมีขยะเมื่อไหร่คลื่นในทะเลจะซัดขึ้นฝั่ง เมื่อนั้น ธรรมชาติของทะเล
ค่ะ
ธรรมชาติของธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เมื่อมีผู้ทำตัวเป็นขยะศาสนาอยู่ในศาสนาอยู่ในร่มผ้ากาสาวะ รับรอง ถูกซัดขึ้นฝั่ง
ธรรมะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถกธรรมค่ะ กับดิฉันพริมแป้งวิลาสิณีเมืองโคตรแล้วก็เช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่วัดสวนแก้ว วันนี้เราจะมาร่วมสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ พระพยอมกัลยาโณ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะ นมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรสวัสดีจ้ะ
มาต่อกันถึงเรื่องของทิดอ่อยนะคะ อดีตเจ้าอาวาสเจ้าของวลีเด็ดที่คาดผมผู้หญิง เจ้าตัวใส่เพื่อแก้ปวดหัวค่ะ พระอาจารย์มีความเห็นอย่างไรคะทำไมว่าปวดหัวถึงเอาที่คาดผมทำไมไม่พึ่งยาพาราเซตามอลคะ
แล้วก็ถามต่อไปว่าไปเอาตำรานี้มาจากไหน
นั่นน่ะสิ
ได้ความรู้นี้มาจากไหน
ค่ะ
บอกคิดเอง อย่างนี้เนี่ยภาษาสมัยนี้เขาใช้คำนี้แถ แก้ตัว ก็แก้ไม่ขึ้น
ค่ะ
แต่แถออกมาอย่างเงี้ย อะไรเขาบอกยิ่งดิ้นยิ่งจม
อืม
ยิ่งแก้ตัวยิ่ง เป็นวัวพันหลัก
ค่ะ
ไอ้วัวพันหลักเนี่ย แม่มันเดินไปมันก็ ย่ำไป แล้วก็ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เดินย่ำอุจจาระปัสสาวะของมันเนี่ย เหม็นไปเปล่าๆนั่นแหละที่ทำแบบนั้นน่ะเท่ากับวัวพันหลัก ยิ่งดิ้นยิ่งจมโคลนตม อุจจาระปัสสาวะ เหม็นคลุ้งขึ้นมา นึกหรือว่าคนฟังอ่ะ เขาจะเชื่อ ภาพมันมาอย่างนั้นแล้ว ยกทรงก็มี อะไรก็ ตกค้างเหล้ายา อะไรต่างๆนานา เขาเรียกว่าอุปกรณ์ทำชั่วอดีตเจ้าวาดเนี่ย เป๊ะในข้อนี้เลย โกหกชัดๆ
โกหกชัดๆไม่ใช่แค่เรียกว่าโกหกเรียกว่าแถ
แท้
แถแบบสี่ข้างถลอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างใหญ่โตถึงการกระทำ
แต่เขาได้ขุดคุยใหญ่เลยทีเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีการต่อยใครฟันหัก มีผู้หญิงคนอื่นถูกแทะโลมชวนมาหลับมานอน
อืม
ยิ่งไปใหญ่เลย
ค่ะ
ถ้าทีแรกยอมรับปุ๊บไป ออกเงียบไปเลย
เคลียร์จบ
จบ นี่จบยังเจ็บ
จบอย่างเจ็บ
จบ
แล้วเจ็บหนักด้วย
เจ็บ
แต่ว่าในสังคมปัจจุบันนะคะเรื่อง
แต่ญาติพอญาติพอเจ็บอีก
ค่ะ อ่า
ญาติมาช่วยเข้าข้าง
ผลกระทบเป็นวงกว้าง
เรื่องว่า
แต่ว่าหลักของการโกหกเนี่ยค่ะพระอาจารย์ มันมีหลากหลายประเภทไหมคะในเรื่องของการโกหก
เพราะมันเป็นนโยบายก็มีนะ
ค่ะ
อุบายนี่ไม่ใช่เรียกโกหก พูดไปก่อน ว่า เช่นอย่างสมมติว่ามีคนคนหนึ่ง แม่เขาแก่มากแล้วเขารักลูกชายมากเลยคนหนึ่งแต่ลูกชายเนี่ยไปป่วยตาย
อืม
ถ้าบอกแม่ช็อกเลย
อ๋อ
เขาก็แม่ก็ถามด้วย พี่มึงไปไหน
อ๋อ
ลูกของแม่คนนี้ไปไหน อ๋อเขาติดงานธุรกิจต่างประเทศตอนนี้เขากำลังเจริญก้าวหน้า
ค่ะ
ที่จริงโกหก
นี่เรียกว่า
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ถ้าบอกตอนนั้นแกอาจจะช็อก
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า กุศโลบายรักษาน้ำใจของแม่
ค่ะ
ไม่ให้บอบช้ำเสียใจเพราะลูกตาย ทีนี้โกหกอย่างนี้ไม่ได้มีลักษณะว่าต้องการจะหลอกลวงเขา
ค่ะ
ว่ามาร่วมหุ้นกันเถอะเดี๋ยวจะได้เงินเท่านี้เท่านี้คืนเสร็จแล้วเชิดหายด้วย
อืมอย่างที่
แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้
มิตรที่พระอาจารย์ได้เน้นย้ำกันนั่นเหรอ
มิจฉาทิฏฐิ
<laughs> อ่า
รู้ไหมเขาเป็นใคร
ค่ะ
เขาคือมิตร
แต่มาด้วยเป็นมิตร
มิจฉาทิฏฐิ
ค่ะ
มิจฉาชีพ
แต่ปัจจุบันคนเนี่ยเรื่องชอบพูดจาโกหกกันพระอาจารย์คิดว่าเป็นเหตุเพราะอะไรคะ
เขาคิดว่า ถ้าพูดอย่างนี้แล้ว เขาจะ ได้ประโยชน์
อืม
ไอ้คำพูดที่แย่ที่สุดแล้วก็ซ้ำซากแต่ได้ประโยชน์ไม่หยุด มันทำทองตกอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อย่างเดี๋ยวนี้คำพูดนี้กำลังฮิต และคนไทยเสียเป็นเหยื่อเยอะเลย รายได้ดี งานสบายรายได้ดีงานสบายรายได้ดีพอไปแล้ว งานก็ไม่ได้ทำ
อืม
เงินก็เสีย
ค่ะ
ขาไปเสียนาขามาเสียเมียไปต่างงานต่างประเทศก็ดูเด็กไปโดนหลอกที่เขมรเยอะ เขาไปจับมาทิ้ง20 กว่าคน
ค่ะ
เนี่ยเป็นเพราะ งานสบาย รายได้ดี เพราะคนเราเนี่ยอยากได้อะไรแบบสบายๆก็ไปบอกกันแล้วเอาเงินไปฝังสิ
อืม
โอ้ยฝังเข้าไปตั้ง30
<laughs>
โอ้ยคน
ค่ะ
เวลา มันที่คนโกหกมากเนี่ยเพราะคนโง่มันมาก
อืม
ชอบเชื่อคนโกหก
อ้าว
ไอ้คนนี้ก็เป็นเหตุ
นี่ก็เป็นเหตุเหมือนกัน ทั้งคนโง่
ดันเชื่อเขาง่าย
อ๋อแล้วคนโกหกมารวมกันจะเป็นอย่างไรคะพระอาจารย์
โลกเละเลย
อืม
นี่แหละโกหกกับโง่เนี่ยมันมาคู่กัน ถ้าคนไม่โง่โอ้ยบอกกูรู้ทันไม่ต้องมันมีใช่ไหม
คะ
ไอ้นั่นโทรมายืมเงินไปเงี้ย ไอ้นี่ก็อำไปพูดอะไรบัญชีอะไรอะไรเขาก็ตบท้ายด่า กลับ
ด่ากลับเลย
ไม่โกหกแต่ด่าจริง
ด่าจริง
<laughs>
แล้วสิ่งที่จะมาขัดเกลาระหว่างคนโกหกกับคนโง่เนี่ยเป็นอะไรคะพระอาจารย์
ก็ต้องคิดว่าเครดิต คุณทำลายเครดิตปากคุณทำไม แทนที่พูดอะไรไปเขาจะไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจในคำพูดคำจาเขากลับมานั่งระแวงแคลงใจแล้วคุณอยู่ต่อไปคุณก็ไม่สบายใจ คุณเสียความน่าเชื่อถือ
อืม
คุณไม่เก็บตุนความน่าเชื่อถือไว้เหรอ เผื่อจะไปหยิบยืมเงินใครเนี่ย ถ้าคนที่น่าเชื่อถือนะ ไปยืม100 นึงก็บอกเฮ้ยเอาไปสักพันจะได้ไม่เดือดร้อน
อืม
แต่ไอ้คนที่ไม่น่าเชื่อถือเลยโกหกมาตลอด ไปยืมสัก100นี่เขาบอกเฮ้ยคนอย่างมึงนี่บาทเดียวกูก็
ไม่ให้แล้วอืม
ไม่ให้ เห็นไหม
ค่ะ
นั้นคนเราต้องนึกถึงเครดิต ต้องนึกคำพูดคำจามีเสน่ห์มีความน่าเชื่อถือน่าไว้วางใจ พูดอย่างเงี้ยแล้วตัวเองก็ดีขึ้นได้ดีขึ้นจะไปเดือดร้อนอะไรจะไปหยิบยืมไปขอยืมไปร่วมทุนร่วมหุ้นกับใคร เขาก็ยินดีรับ
ค่ะ ก็ถึงบอกว่าพูดดีเป็นสีแก่ปากแต่ถ้าเกิดพูดมากระวังปากจะเป็นสีโอ้โห
ใช่ พูดไม่ดีโกหกมากๆ
ค่ะ
เขาเรียกหมาหัวเน่า
โอ้
ไม่มีใครคบด้วย
ค่ะเป็นหมายังไม่พอนะคะยังเป็นหมาหัวได้โอ้โห
หัวยังเน่าอีก เข้าไปเขาก็เหม็นขี้หน้าเหม็นขี้ปาก
ค่ะ แล้วเรื่องในเรื่องของขจัดความโง่เขลาเนี่ยที่วัดสวนแก้วเนี่ยถ้าเกิดบุคคลที่ไม่มีความรู้ในด้านใดมาที่วัดสามารถส่งเสริมกันได้ไหมคะ
เราพยายามติวคนให้ฉลาดขึ้นมา
ค่ะ
เมื่อก่อนที่วัดเนี่ยนะ มันชอบมายืมตังค์แล้วก็เชิดไป
อืม
ทีหลังเราก็อบรม บอกเอา คุณจะเมตตาได้แต่เมตตาอวิชชานี่โง่
อืม
ไม่ได้ เพราะนั้นเราก็ มันมีสองอย่างที่จะแก้ความโง่ได้พระเจ้าวางไว้นะ ข้อแรกปรโตโคสะ เป็นคนที่รับความรู้มาจากคนอื่น เอาหูเอาตาเก็บเกี่ยวประโยชน์ทางปัญญาจากคนอื่น
ค่ะ
ที่เขาเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตเป็นนักคิดนักค้นคว้านักแก้ปัญหาเขาไม่เคยตกเป็นเหยื่อของใครเขาไม่เคยเสียค่าโง่
ค่ะ
คนพวกนี้ถ้าเราได้คบได้ฟังได้ใกล้ชิดเขาว่ายังเวเสวติกาตาทิโสคบคนเช่นไรมักจะเป็นเช่นนั้น
อืม
คบพาลพาลพาหาผิดอะไรเงี้ยนะ
อืม
สองโยนิโสมนสิการ พอใครเขามาพูดอะไรต้องใคร่ครวญทบทวนท่วนทีเหตุผลให้ดี เขามาชวนว่างานสบายรายได้สูงอะ
อืม
อย่างเขมรเนี่ย ปะโถมาชวนได้ยังไงคนเขมรแห่มาหางานบ้านเรา
ค่ะ
มันตายบนรถบนอะไรเยอะแยะ
อืม
แล้วเราจะไปเชื่อคำนี้ได้ยังไง ถ้าเชื่อคำนี้นะก็แสดงว่าสมองไม่ติดเครื่องกรองเลย
ค่ะ
ไม่ได้ใคร่ครวญไม่ได้ทบทวน ไม่ได้หาเหตุหาผลมาเลย ไม่ได้ใช้สติปัญญาเลย
ค่ะ
แค่เนี้ย มันฟังดูข่าวอะไรบ้าง
อืม
เก็บข้อมูลข่าวสารมาพิจารณาตัวเราว่า เราจะถูกเป็นเหยื่อเขาไหมเนี่ย
ค่ะแต่ถ้าเกิดดูรายการถกธรรมกับพระพยอมนี่ก็เหมือนได้ติดเครื่องกรอง
ติดเครื่องกรอง
ทางสมองแล้วนะคะพระอาจารย์
ติดเครื่องกรอง
ใช่ค่ะ
อย่างเครื่องเล็กเครื่องใหญ่แล้วแต่ไซส์กัน
ค่ะ แต่ว่ามาที่ประเด็นต่อไปค่ะฟ้ามีตาเทวดาดมกลิ่นค่ะทั้งยกทรงลับลวงพรางหมอปลาแอนเดอะแก๊ง ทำผลงานช่วยชาวบ้าน ช่วยชาวพุทธปกป้องขจัดพระบวชเพื่อรวย โอ้โหอันนี้พระอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ตอนนี้ต้องขอบใจ หมอปลา
ค่ะ
เพราะว่าหมอปลาเนี่ย เรียกว่า ทำงานเกินสำนักพุทธ
อ๋อ
จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ
สำนักพุทธน่าจะแบ่งเงินเดือนให้หมอปลาได้มั้ง แล้วตอนนี้คนก็อาตมาไปบิณฑบาต
ค่ะ
เขาพูดใส่หน้าเลยนะ มาเชียร์หลวงพ่อ หลวงพ่อ ให้กำลังใจเลยนะ
ค่ะ
สัมภาษณ์สะใจ ที่ว่า พูดอย่างนั้นน่ะแก้ตัวอย่างนั้นน่ะ แสดงว่าคนที่ฟังน่ะคือพวกกินหญ้าเขาถึงจะเชื่อ
อืม
เพราะนั้นงานนี้ เราทำบุญอย่างเดียวไม่พอ มันต้องขจัดบาป ใครที่จะมาปล้นศาสนา ทำตัวเป็นโจรพระเหลืองเนี่ย แล้วมีคนคอยสกัดเหมือนสมัยรัชกาลที่สองที่สาม ท่านก็สักหน้าเลยเหมือนพระเจ้าอโศก ประหารเลย
อืม
อย่างนั้นน่ะยุคนั้นเนี่ย เป็นอย่างนั้นยังแย่เลย
ค่ะ
แต่ยุคนี้พอไม่มีใครเอาเฉดเด็ดขาด ไปทำไม่ดีในศาสนาสึกออกมาเดี๋ยวก็ไปบวชแอบบวชใหม่อีก
อืม
ไม่มีโทษมีทัน ที่จริงนะคนทำร้ายพุทธศาสนาเนี่ย มันน่าจะมีโทษพอสมควร
ค่ะ
มันน่าจะ ในกรณีเนี้ย ถ้าเกิดกรณีอื่นนะ ถ้ามีกล้องซะหน่อยนะ ว่าร่วมรักร่วมเพศเสพเมถุนกันเนี่ย ทั้งผู้หญิงทั้งพระ ต้องโดนทั้งคู่
ค่ะ
เพราะพระไม่เป็นพระแล้วล่ะ ทั้งชายทั้งหญิง ผีเน่าลงผุคู่เนี้ย ต้องโดนทั้งคู่แต่เสียดายว่า
ค่ะ
พยานหลักฐานไอ้ประเชิงประจักษ์ เป็นภาพกำลัง เสพเมถุนอะไรเงี้ย มันไม่มี
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาคดีเขาไม่ได้
อืม กฎหมายถึงไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่ กฎหมายแล้วดีกับคนชั่วเกินไป
ค่ะแล้วอย่างนี้กฎแห่งกรรมเนี่ยจะแข็งแรงกว่าไหมคะพระอาจารย์
เพราะแน่นอนกฎแห่งกรรมมันต้องชาวบ้านขับเคลื่อนนะ
อืม
ถ้าชาวบ้านไม่ขับเคลื่อนเนี่ยกฎแห่งกรรมก็ไม่เกิดเหมือนกัน กฎแห่งกรรมมันต้องมาได้ แรงผลัก หมอปลาครั้งนี้ ต้องถือว่าหมอปลาเนี่ย เป็นตัวผลักกรรม
ค่ะ
การกระทำ ที่นั่นออกแฉมา เจอหลักฐานเจอพยาน จนขาโผล่ออกมา
อืม
เนี่ย กรรมชั่วเอาอะไรไปบังไปปิดก็ไม่มิด
อืม
ปิดนู่นปิดนี่ขานั่นโผล่ออกมาได้
ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าที่วัดสวนแก้วเนี่ยไม่มีการปกปิดบุบบิบอะไรทั้งนั้น
ที่วัดนี้นะถ้าหากว่าพระเนี่ยเขาไปคุยในกุฏิเนี่ย
ค่ะ
ทำมาให้ไปเลย
อืม
ก็มีที่ให้คุยให้ตรงศาลาข้างหน้าเป็นที่โล่ง จะมาคุยจะอะไรก็ญาติพี่น้องมาก็มาแต่ถ้าเข้าไปหาในกุฏินี่ อามา ถ้าเตือนครั้งแรกไม่นั่นครั้งสองมาอีกต้องไป
ค่ะ
แล้วห้ามผู้หญิงคนนี้เข้าวัดเลย
โอ้
ไม่เข้ามา เพราะว่าการอยู่ใกล้กันโบราณก็บอกน้ำตาลใกล้มด รักแท้ก็แพ้ใกล้ชิด
ค่ะ
จะรักศาสนายังไงก็ตาม ตอนมาบวช แต่พอไปใกล้ชิดมันอาจจะไปอีกแบบ
อืม เรื่องสติสัมปชัญญะในเรื่องของการหักห้ามใจ
ใช่
ต้องยึดถือกันไว้ทางพระพุทธศาสนาค่ะแต่ว่าถึงจะมีเรื่องราวมากมายก็ต้องขออย่าให้คุณผู้ชมเนี่ยหมดศรัทธากับพระพุทธศาสนา
คือโยมต้องแยกคำนี้
ค่ะ
พระอย่าเอาว่าอะไรเหมาเข่งกันนะ
ค่ะ
มันต้องเฉพาะคนเฉพาะคน คนนี้เขาไม่ดี อย่างที่เคยบอกต้องบอกย้ำอีกนะ ทะเลเนี่ยมีขยะเมื่อไหร่คลื่นในทะเลจะซัดขึ้นฝั่ง เมื่อนั้น ธรรมชาติของทะเล
ค่ะ
ธรรมชาติของธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เมื่อมีผู้ทำตัวเป็นขยะศาสนาอยู่ในศาสนาอยู่ในร่มผ้ากาสาวะ รับรอง ถูกซัดขึ้นฝั่ง
อืม
ยิ่งตอนนี้หมอปลามาแรงนี่ หมอปลาเป็นคลื่นลูกใหญ่ ซัด พวกผ้าพวกแก้ปวดหัวเนี่ย กระเด็นกระดอน
อืม
หลายอื่นก็เตรียมระวังนะ
ค่ะ
มีอะไรพวก พระแต๋วแตก
อืม
โอบกอดกันแล้วก็บอกหมอปลาไม่ยุ่งอะไรกับพระ เขาไม่ยุ่งกับพระเขายุ่งกับพวกอลัชชี
อืม
เก้อยากหน้าด้าน หมอปลาไม่ไปยุ่งกับพระดีๆหรอก
อืม
พระดีๆหมอปลาไม่ไปยุ่ง จะยุ่งกับพวก ทุงมังกุพวกเก้อยาก พวกไม่รู้จักอาย พวกเนี้ย
ค่ะ
ต้องยุ่งถ้าไม่ยุ่ง อย่างนี้จะมายั่วเยี้ยเต็มวัดเต็มศาสนาหมด
ค่ะ
วันมาฆปีนี้ อธิษฐานใจให้ดี ว่าจะพย ยายามละบาปและพยายามจะเพิ่มบุญคือเพิ่มสติ สติเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย เป็นบุญที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ค่ะ
สร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ร้อยหลังพันหลัง ไม่เท่ากับสร้างฝึกสติ ฝึกสร้างสติให้มีทุกขณะ จนรู้สึกตัวทั่วพร้อม จะเยื้องจะย่างจะปิดประตูล็อกกุญแจ รู้สึกไม่ใช่ไปสับสนที่นอกบ้านที่ล็อกไม่ล็อกล็อกก็เปล่า ทำให้มีสติให้ดี
นอกจากจะใกล้ถึงวันมาฆบูชาแล้วค่ะพระอาจารย์ วันที่ 16 เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ความหวังแห่งชาติของนักเสี่ยงโชค มีข่าวล่าสุดค่ะ
ไม่ไปตรงกันพอดีซะอีก
ใช่ค่ะพระอาจารย์
สงสัย คนจะลุ้นหวยกันจะลืมมาวัดซะก็ไม่รู้
นี่แหละ
ยังไงก็ยอม
ค่ะ
<coughs> มาตอนเช้า ไปลุ้นตอนบ่ายก็ได้
ล่าสุดค่ะ มีกรณีนะคะ ฝึกสองเจ้ เจ๊ฟองเบียร์888ปะทะแม่น้ำหนึ่ง โชว์เลขเด็ด คนซื้อหมดตัว คนรวยคือเจ้ามือหวย อย่างไรคะพระอาจารย์
นี่แหละ
อืม
มือเนี่ยจะทำให้รวย หวยเนี่ยจะทำให้จนแต่มือเจ้ามือน่ะ จะรวย
อืม
แล้วก็พอรวยมากๆถูกกันเยอะๆ
ค่ะ
ก็หนีเลย หรือไม่จ่ายหรือจ่ายครึ่งหนึ่งอะไรยังมองเนี่ย โยม ลาภที่แท้จริงของมนุษย์เนี่ยนะ มันอยู่ที่ สู้กับความเหนื่อยยากสู้กับความยากจน สู้กับความมีอุปสรรคมาขัดขวาง นะได้ลาภที่สุด
ค่ะ
ถ้าคนไม่สู้ชีวิตแล้ว แพ้ท้อแท้ แล้วก็ จะหมดตัวไปในที่สุด ยังไงยังไงนะมาฆะปีนี้ อยากให้ทำบุญที่สำคัญที่สุด คือเจริญสติ
อืม
ถ้าใครกินเหล้า วันมาฆะเนี่ย ที่จริงนะเมื่อก่อนนี้มีผู้กำกับ จังหวัดนครราชสีมา เป็นคนแรก ที่สั่งให้จังหวัดหยุดขายเหล้า
ค่ะ
วันมาฆวิสาขะ
อืม
แล้วจังหวัดอื่นๆก็เริ่มตาม
ค่ะ
ไม่รู้ปีนี้จะเอาไหม วันมาฆะเนี่ย หยุดขายเหล้า
ค่ะ
สักวันหนึ่งหยุดกินเหล้ากันสักวันหนึ่ง จนก็จะได้หันมาเจริญสตินี่หันไปดื่มน้ำผลาญสติ
อืม
ทำบุญอะไรก็ไม่ดีถ้าเขาทำบุญให้มีสติ เขาถึงบอกให้เหล้าเท่ากับแช่ง
ค่ะ
ดังนั้นให้โอกาสเจริญสติกันบ้าง หายใจเข้าหายใจออก ก็ให้รู้บ้าง จะยกจะย่างจะเยื้องจะยืน ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อม
ค่ะ
แนวทางเจริญสติเนี่ย การเคลื่อนตัวยกมือ เห็นแนวหลวงพ่อเทียนเนี่ย ยกมือ ปัดอกยกหงาย หงายมือพลิกมือให้รู้สึกตัวไว้
ค่ะ
เดี๋ยวมือจะไปลักไปขโมยจะไปจับต้องของห้ามของสงวน มันจะรู้สึก
ค่ะ
ที่ไม่รู้สึกเพราะไม่ได้เจริญเลยไม่ได้ฝึกเลย
อืม
ไม่ฝึกแล้วยังไปแถมดื่มน้ำผลาญสติหมดทั้งสตังค์พังทั้งสติ ชีวิตจะผลิแต่บาปแต่ชั่ว
อืม
ขึ้นมาเพราะฉะนั้น วันมาฆะปีนี้ อธิษฐานใจให้ดี ว่าจะพยายามละบาปและพยายามจะเพิ่มบุญคือเพิ่มสติ สติเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย เป็นบุญที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ค่ะ
สร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ร้อยหลังพันหลัง ไม่เท่ากับสร้างฝึกสติ ฝึกสร้างสติให้มีทุกขณะ จนรู้สึกตัวทั่วพร้อม จะเยื้องจะย่างจะปิดประตูล็อกกุญแจ รู้สึกไม่ใช่ไปสับสนที่นอกบ้านที่ล็อกไม่ล็อกล็อกหรือเปล่า ทำให้มีสติให้ดี และตั้งใจ เพิ่มสติในวันมาฆะ กันให้เต็มที่ ไม่ให้สติหลุดไม่ให้สติแตก ไม่ให้ฟิวขาด
อืม
ไม่ให้ไปทะเลาะกันบนถนนหนทาง ไม่ใช่จะไปทำบุญแต่รถไปเฉี่ยวกันบนถนน
ค่ะ
ลงมาต่อยกันปากแตกไม่ได้ไปวัด เอ้า ก็ฝากมาฆะให้ได้คิดตรงนี้ให้ที่สุดก็แล้วกัน
ค่ะพระอาจารย์คะอย่างวันนี้ค่ะผลไม้ที่นำมาวันนี้โอ้โหขนุนอันผลใหญ่มาก
ใช่ตอนนี้นะ
ค่ะ
ที่วัดเนี่ยกำลังปลูกขนุนประมาณ 3,000 ต้น
3,000เลยเหรอคะ ว้าว
3,000 ต่อไปนี่จะมีขนุนขึ้นมาที่วัดเนี่ย อาทิตย์ละ 1,000 ลูก 2,000 ลูก
โอ้โห
แล้วตอนนี้มะม่วงที่เริ่มแก่ก็เรียกเขาเรียกมะม่วงนนทิพย์มะม่วงตัวนี้ม่วงทานดิบทำน้ำปลาหวานยำทำ พวกประเภทเขาเรียก มะม่วงแช่อิ่ม
อ๋อมะม่วงแช่อิ่มก็ได้
นี่น้ำเต้าอย่างนี้กล้วยอย่างนี้ส้มโออย่างนี้ ตอนนี้ส้มโอกำลังพลัก แล้วส้มโอเมืองนนท์นี่นะน้ำหนักดีรสชาติดี
ค่ะ
น้ำหนักเนี่ยไม่มีที่อื่นเท่าเลย น้ำหนักดีมาก ลูกนี้หนักอึ้งเลย ตอนนี้มีคนชอบ นนท์เนี่ยตัวดังก็คือทุเรียนแต่ตอนนี้ส้มโอกำลังดัง
แซงมาเลย
อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มะปรางและก็อยากจะฝากนะ วันที่1 เมษายนมากันนะ จะเป็นวันกินมะม่วงของดีเมืองนนท์
ค่ะ
1 ถึงวันที่ 10และถ้าใครมีบัตรนะให้เอาบัตรมา ถ้าเอาบัตรมาจะได้กินฟรี แต่ถ้าไม่มีบัตรต้องจ่าย ตามสมควรแต่ไม่ใช่มียายกำของดีเมืองนนท์ตัวเดียวนะเขียวเสวยอกล่อง
ค่ะ
น้ำมะม่วงมันม่วงอะไรต่างๆพิมเสนมันอะไรต่างๆมี รวมแล้ว30 กว่าสายพันธุ์
อือหือ
มาชิมมาทานกัน ถ้าใครไม่มา วาสนาปากไม่ถึงนะ
โอ้โห นอกจากจะเพิ่มวาสนาบุญแล้ว วาสนาปากต้องถึงด้วยนะคะคุณผู้ชม
วาสนาปาก
แต่ว่า พระอาจารย์ค่ะ อย่างที่เราเห็นผลใหญ่ๆอย่างนี้ ราคาแพงไหมคะ
ที่นี่พยายามจะขายถูกกว่าข้างนอก
ค่ะ
เพราะว่า ตอนนี้เราขายถูกเพราะอะไร สร้างเครดิต สร้างชื่อเสียง ว่าที่เนี่ย ขายต่ำกว่าที่อื่น
อืม
แล้วตอนนี้นะ มันมีคนให้ชาให้อะไรให้ของมานะ เยอะมากบางทีให้มาเป็นหมื่น
หมื่นเลยเหรอคะ
เป็นหมื่นหมื่นชิ้นเลย
โอ้
เราก็จะ ก็ตั้งราคา150 160เราจะขาย100 เดียว
อืม
ถูกกว่า50 บาทแล้ว
เยอะเหมือนกันนะคะพระอาจารย์ ค่ะ แล้วอย่างมะม่วงนี้เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรคะพระอาจารย์
เขาเรียกนนทิพย์ก็เรียกแต่อีกชื่อหนึ่งก็เรียกแม่ลูกดก
แม่ลูกดก
เพราะว่าจะดกกว่าเขาเพื่อน
ค่ะ
แล้วออกก่อนเขาเพื่อน
อันนี้ขายกิโลละเท่าไหร่คะพระอาจารย์
ตอนนี้ก็15-20 บาท
กิโลละ15-20
แต่เดี๋ยวถ้าทำไมออกเยอะๆเหลือเท่าไหร่รู้ป่ะ7 บาท 6 บาท
โอ้โห
หน้าของมันเยอะนะแต่ตอนนี้มันก็เรียกมันออกต้นปี
ค่ะ ต้นปี
เนี่ยบูนแรกเนี่ยก็จะมาแพงไอ้นี่เหมาะทำน้ำปลาหวาน
น่าทานนะคะเนี่ย
ใช่เนื้อกรอบ
เนื้อกรอบ
ไม่เปรี้ยวมากแต่ก็ไม่มัน ถ้ามันทำน้ำปลาหวานไม่อร่อย
ค่ะ
แต่เปรี้ยวเปรี้ยวกึ่งเปรี้ยวกึ่งมันเนื้อกรอบเนื้อเขาจะกรอบกว่าม่วงอื่น
ที่วัดก็มีขาย
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก แล้ววันนี้ทางรายการพอพระอาจารย์พูดเนี่ย เสร็จรายการก็อยากจะไปซื้อเลย
ได้เลย
แล้ว ที่วัดเนี่ยมีทำน้ำปลาหวานแถมด้วยไหมคะพระอาจารย์
มี
มีด้วยเหรอคะ ครอบคลุมเลยนะคุณผู้ชม ในช่วงวันมาฆบูชา
เพราะเราเลี้ยงคนแก่เยอะ
อ๋อ
คนแก่เขาจะถนัดทำพวกนี้
อืมอืม
น้ำปลาหวานทำกะปิทำน้ำพริกอะไร คนแก่ๆที่นี่เลี้ยงไว้ต้อง150
อ๋อ
คนที่ทำแบบนี้เป็นนะประมาณ15 คน 20 คน
ถือว่าเยอะนะคะ โอ้
เพราะเขารู้สูตรพวกนี้
น่าสนใจนะคุณผู้ชม นอกจากจะมาเที่ยววัดแล้วได้ฟังธรรม ได้ทำบุญ แล้วยังได้ วาสนาปาก
เดี๋ยวขอแถมนึงเครื่องปรุงอะนะ
ได้เลยค่ะ เครื่องปรุงเนี่ย
ที่อื่นนะสู้เราไม่ได้เพราะอะไรไหม
อย่างไรคะพระอาจารย์
หัวหอมเราก็ปลูกเอง
โอ้
มาทีละ2 ตัน 3 ตัน
ค่ะ
กระเทียมพริก ขี้หนูเนี่ย
อืม
ตอนนี้มันเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตอนนี้มีตัวมาแรงมากมะยมแดง
ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมมะยมแดงที่พระอาจารย์ได้บอกว่าเป็นต้นที่ออกมาใหม่ เดี๋ยวเราจะมาลองทานดูนะคะว่ามีรสชาติอย่างไร อ่ะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวมากแต่ว่า รสชาติทานง่ายแล้วก็ยังเป็นผลไม้อันใหม่ที่วัดสวนแก้วมีจัดจำหน่ายถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจก็สามารถมาซื้อมาเลือกหากันได้ค่ะ
เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นเนี่ย
ค่ะ
มะยมแดงเนี่ยลูกมันเหมือนมะยม แต่มันไม่สีเหลืองเหมือนมะยมทั่วไปมันออกแดงแปรดเลย
ไม่เคยเห็นเลยนะคะพระอาจารย์
เดี๋ยวลองไปชิมดู
ได้เลยค่ะ
วันนี้ตักเก็บมาตั้ง3 กิโล
3 กิโลเลยเอานี่ทานสดได้เลยเหรอคะ
โลละ70-80 บาท ทานดิบๆเลย
โอ้
มัน เรียกว่า พอถึงก็เข้าปากได้เลย
โอ้โห
แล้วไม่มียาฉีดอะไรเลย
ออร์แกนิก ออร์แกนิกทั้งธรรมะที่สอนออร์แกนิกทั้งผลไม้ที่ทานที่วัดสวนแก้วนี่ครอบคลุมมากเลยนะคะพระอาจารย์แล้วนอกจากคุณผู้ชมมาทำบุญที่วัดสวนแก้วอยากจะถวายสังฆทานสังฆทานที่วัดสวนแก้วอยากจะนำเสนอก็
ประเดี๋ยวนะ
ค่ะ
อีกไม่กี่วันแล้วพอมะม่วงเยอะแล้วเราจะจัดกระเช้าสังฆทาน
ค่ะ อืม
ให้โยมถวายพอถวายเสร็จ
ค่ะ
เราคืนให้
นำไปทานกันเลย
เป็นอาหารบุญไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่บ้าน ให้ลูกหลานเห็นโอ้ยยายย่าไปวัดอิวกระเช้ากลับมามันก็นึกว่าวัดนี้ทำไมวิเศษอย่างนี้
อ่า ค่ะ
เขาเรียกว่า เรียกร้องศรัทธาดึงใจเด็กๆถ้ายายมากลับไปไม่มีอะไรไปมือเปล่า
อืม
มันก็เห็นว่ายายมาไม่เห็นมีอะไรมา
อืม
เพราะนั้นวัดเราจะจัดแบบนี้
อ๋อ
แล้วโยมเขาก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนู่นซื้อนี่
อืม
ซื้อสังฆทานแบบ ได้บุญด้วย
ได้บุญด้วย
ได้อิ่มท้องด้วย
นั่นแหละ
เราจึงใช้สโลแกนว่าบุญก็ได้ไส้ก็เต็ม
ที่วัดสวนแก้วสังฆทานไม่ต้องเป็นสังฆทานกล่องสุ่มเลย
ใช่มีไปเอาสังฆทานน้ำปลาพริกเกลืออะไรต่างๆ พระไม่ค่อยมีเวลาจิ้มทอดผัดอะไรหรอก
<laughs>
เอาสังฆทานแบบนี้
ค่ะ
พระก็ได้ เอาระบายของออกไป เงินเข้าวัดซื้อที่ซื้อปุ๋ยจ่ายค่าแรงคนงานอีก มันก็จะกลายเป็นวงเวียนวงจร กุศลเพิ่มกุศล
ค่ะ
บุญเพิ่มบุญ
แต่วันนี้ค่ะเวลาของรายการถกธรรมได้หมดลงแล้วยังต้องขอ กราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยนะคะ
เจริญพร